สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาวนายุคใหม่ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนายชัดเจนเหมือนเดิมครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูภาพมุมสูงของแปลงนาของผมนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ นะครับ <laughs> มุมสูงนี้ได้มาจากไหนไม่ใช่โดรนนะครับ เป็นแท้งน้ำนะครับ แท้งเก็บน้ำ นี่ครับ แท้งเก็บน้ำอยู่บนหัวผมนะครับความสูงก็ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรนะครับจากพื้นดินขึ้นมาเนาะ นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ พื้นที่ทั้งหมด 8 ไร่นะครับ โดยประมาณ นะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีก 1 ไร่ก็รวมเป็น 9 ไร่นะครับ พื้นที่ 9 ไร่ปลูกข้าวกข6ต้นเตี้ยน่าน59หมดเลยนะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีต้นเตี้ยนะครับ สูงประมาณ 80 ถึง 110นะครับ110 120 เซนไม่เกินนี้ครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของดินเนาะถ้าดินดีนะครับอินทรีย์วัตถุเยอะเป็นดินนาดินทามนาดินเหนียวนะครับ ความสูงเขาก็จะประมาณเมตร10นะครับเมตร20นะครับประมาณนี้แต่ถ้าดินทรายนะครับ ก็จะประมาณ 60 ถึง 80 เซนนะครับ ความสูงของข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันช่วงก่อนจะเกี่ยวเนาะ วันนี้พาทุกท่านมาดูภาพมุมสูงแล้วกันว่า พื้นที่โดยรวมของแปลงนั้นเป็นยังไงนะครับ แปลงที่อยู่ตรงนั้นนะครับที่มีต้นกล้วยคั่นอยู่นะครับ เป็นแปลงยาวนะครับ1เมตรเอ้ย1ไร่ นะครับ พื้นที่1ไร่นะครับ เป็นแปลงที่อยู่ในลุ่มต่ำสุดนะครับ ยาวไปถึงนู้นนะครับ เป็นแปลงลุ่มต่ำสุดนะครับ แล้วก็เป็นแปลงที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดเนาะ นะครับหญ้านี่ขึ้นเต็มเลยช่วงก่อนที่จะไถกลบนะครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับ ก็มีหญ้าแล้วก็ผมก็หว่านถั่วพร้าไปนะครับ แล้วก็มีต้นหญ้าขึ้นเยอะมาก ก็เลยไถกลบแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับทำให้โครงสร้างดินดีขึ้นแล้วก็นะครับเป็นแปลงที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ข้าวงามที่สุดนะครับ ได้ผลผลิตเยอะที่สุดด้วยนะครับ นั่นคือแปลงนะครับลุ่มต่ำ นะครับ แปลงถัดมาที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ติด แผ่นกระเบื้องสักไว้เป็นกำแพงอยู่นะครับ ก็ไปซื้อกระเบื้องเก่านะครับกระเบื้องหลังคานะครับแผ่นละ5 บาทมานะครับ เอามาล้อมเป็นขอบเขตของพื้นที่ของผมเองเลยนะฮะ นะครับ ก็แปลงติด กระเบื้องนู้นนะครับก็ พื้นที่ประมาณ2 ไร่ 3 งานนะครับ2 ไร่ 3 งานโดยประมาณนะครับ ก็จะนะครับ มีสีที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ข้าวแก่แล้วนะครับเริ่มแก่แล้วนะครับเริ่มจะโน้มรวงแล้ว นะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็ดินถือว่าสภาพดินแย่ที่สุดนะครับในบรรดา8 ไร่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับแปลงนั้นในแย่สุดนะครับ พื้นที่เป็นยังไงล่ะความอุดมสมบูรณ์ของดินน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มาแปลงตรงนี้ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ แปลงนี้คือแปลงที่ติดเถียงนาน้อยนะครับ ก็แปลงนี้ปลูกข้าวโพด แล้วก็ไถกบตอซังไปนะครับ2 ปีซ้อนเนาะ นะครับก็จะเห็นตรงนั้นเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้วตรงนี้นะครับ เริ่มสุกเริ่มแก่แล้ว นะครับตรงนี้น่าจะ ไม่ค่อยโดนปุ๋ยหรือเปล่านะครับ เราขึ้นมามองภาพมุมสูงนี่เราจะเห็น สภาพแปลงเราโดยรวมเนาะเราก็จะได้รู้ว่าตรงไหนขาดปุ๋ยตรงไหนไม่สมบูรณ์เราก็จะสามารถ ให้ปุ๋ยเพิ่มเติมได้นะครับแต่ตอนนี้คงไม่ได้ให้อะไรแล้วนะฮะปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ ผมปล่อยน้ำออกแล้วนะครับปล่อยน้ำออกแล้วเพื่อให้ข้าวเขาสุกแก่พร้อมกันเนาะนะครับ ก็กำหนดเกี่ยวประมาณวันที่20อาจจะก่อนนั้นนิดๆหน่อยๆนะครับดูข้าวเราเป็นหลักก่อน นะครับ แล้วก็แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงติดเถียงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ ความสมบูรณ์ของดินก็อยู่ในระดับปานกลางเนาะ นะครับ นี่ครับ สภาพสีโดยรวมก็จะประมาณนี้และสุดท้ายครับแปลงนู้นนะครับ แปลงนู้นนะครับ1 ไร่นะครับ1 ไร่นะครับตรงนั้นก็ดินดีอยู่นะครับ เพราะว่าไถกบตอซังก็พวกใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับ1 ไร่นะครับโดยประมาณ ก็จะประมาณนี้ ก็ กอที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นกอหญ้านะครับเป็นหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกไว้ ทำปุ๋ยบ้างให้ไก่บ้างนะครับแต่ไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เอามาปลูกไว้แต่ก็ มันก็กลายเป็นที่ซ่อนของแมลงนะ <laughs> เป็นที่ซ่อนของพวก ตัวแก่พวกหนอนพวกแมลง นะครับหนอนกงหนอนกอหนอน ห่อใบข้าวนะครับ ก็เจอปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับปีนี้ ก็จะพิจารณาในลำดับต่อไปเนาะนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูสภาพแปลงโดยรวมนะครับ เดี๋ยวเราไปแพนดูนะฮะ นี่นะครับ แปลงนี้พื้นที่ประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่กว่าๆนะครับ2ไร่กว่าๆ ตรงนู้น1ไร่นะครับ ตรงนู้น2ไร่3อันนี้ก็ประมาณเกือบ2งานนะครับ เกือบ2งาน นะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็8ไร่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทำการปลูกข้าวโดยการปักดำนะครับ ปักดำด้วยรถดำนานะครับก็จะเป็นแถวเป็นแนว มองลงไปไม่เห็นพื้นเลยนะครับ เพราะว่าข้าวแตกกอมาบังมิดเลยนะฮะ บังมิดเลย ครับ ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้วันที่5นะครับวันที่5พฤศจิกายน2563นะครับ วันที่5แล้วนะครับอีกประมาณ2อาทิตย์ก็จะทำการ เก็บเกี่ยวนะครับด้วยรถเกี่ยวข้าว นวดคอรวงญี่ปุ่นนะครับมือ2ซื้อมาเพื่อจะเอามาเกี่ยวข้าวน่าน59โดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่านะครับ รถเกี่ยวข้าวมือ2วันนี้ก็ปล่อยน้ำแล้วครับก็เก็บ ตอนนี้ก็เก็บปลานะครับเก็บปลากระดีได้คุหนึ่งนะเมื่อเช้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปลาจะลงไหม ครับผมสำหรับ ท่านที่นะครับสนใจในพันธุ์ข้าวนะครับรักในการปลูกข้าวเหมือนกันนะครับก็สามารถนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปแต่ละคลิปที่ผมอัพขึ้น YouTube ได้นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันเนาะแล้วก็ไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ Facebook นะครับ Facebook นะครับท่านที่สนใจนะครับจริงๆก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook เช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์คำว่าข้าวเหนียวกข6ต้นเตี้ย น่าน59ชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับชื่อยาวหน่อยนะครับแต่ว่าเราจะเจอกันในตรงนั้นแน่นอน นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถติดตามกันได้เนาะ2ช่องทางนะครับ พื้นที่ที่ผมปลูกนะครับพื้นที่แปลงนาข้าวแปลงนี้อยู่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮากะสนใจอยากมาเบิ่งเขากันมาได้ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอยากดูข้าวสวยๆงามๆนะครับก็ มาเยี่ยมชมกันได้ครับเพียงแค่พิมพ์คำว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวใน Google Map นะครับในแอปพลิเคชันแผนที่ Google Map พิมพ์คำว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวมันก็จะวิ่งมาที่นะครับแปลงนาหรือว่าบ้านผมได้เลยนะครับท่านก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ความสมบูรณ์ความงามของข้าวน่าน59 กข6ต้นเตี้ยได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ